ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจเสนอ ศูนย์วิทย์ออนไลน์ Science at Home ในรายการ
ท่องโลกไดโนเสาร์ ตอน อีเลสมอไรพิส อีเลสมอไรพิส คือสัตว์เลื้อยคลานทะเลในกลุ่มฮูเปซูเคียน ที่เคยมีชีวิตในยุคไทรแอสซิกตอนต้นของประเทศจีน พวกมันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างมากในหมู่ฮูเปซูเคียน คือมีนิ้วมือและตีนเป็นแผ่ออกคล้ายใบพัดพัดลมแขวนเพดาน ซึ่งช่วยให้เคลื่อนไหวใต้น้ำได้อย่างคล่องตัว และยังมีเดือยที่แผ่กว้างเรียงเป็นแถวเดี่ยวตามบริเวณแนวสันหลัง อีเลสมอไรพิส เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบนิเวศขณะนั้น โดยมีความยาวอยู่ที่ 85 ถึง 86 เซนติเมตร หน้าที่ในระบบนิเวศของมันนั้นคล้ายกับวาฬในปัจจุบัน คือใช้ปากกรองกินแพลงก์ตอนในน้ำ แต่คอที่ยาวของมันก็ทำให้มันไม่สามารถกรองแบบต่อเนื่องได้ ต้องใช้วิธีการกินแบบค่อยๆ ฮุบทีละคำ ถึงแม้ว่าครีบจะคล้ายกับเต่าทะเล แต่สรีระโดยรวมของมันที่ทำให้นักบรรพชีวินคาดการณ์ว่ามันไม่สามารถขึ้นมาบนบกได้ ทำให้พวกมันต้องให้กำเนิดลูกใต้น้ำ และแม้ยังไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่พวกเขายังสันนิษฐานต่อว่าพวกมันอาจจะออกลูกเป็นตัวใต้น้ำ โดยอ้างอิงจากสัตว์เลื้อยคลานทะเลอื่นๆ อย่างอิกทิโอซอร์
EP นี้มีเพียงเท่านี้ EP หน้าจะพบกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ใดนั้น โปรดติดตามชม ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ